สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคย ทุกๆวันจ๊ะจ๋าก็จะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด สาขาหนึ่งนะคะ วันนี้อยากนำเสนอนะคะ รถกระบะสวยๆ สภาพเดิมนะคะ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อย ราคาถูกๆแบบนี้นะ ใครอยากเป็นเจ้าของไม่ควรพลาดนะคะสำหรับใครที่ตามหารถกระบะไว้ใช้งาน ไว้ทำมาหากินนะคะ หรือว่านะคะอยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์ยังไงนะคะ ดูคันนี้เลยเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะมารีวิวนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง สองจุด อี ตัว Plus นะคะ ขับ สี่ นะคะ ลูกค้าเกียร์แมนนวลนะ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ตกผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในกรณีที่ลูกค้านะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ว่ารถคันนี้สวยเดิมยังไงนะคะ แต่ย้ำเลยว่าคันนี้เป็นขับสี่นะคะ หรือว่า ดี โฟร์ ดี นั่นเองนะะมาดูในส่วนของอันดับแรกนะคะของไฟหน้า ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมไฟ daytime running นะคะ มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็มาในส่วนของด้านล่าง ก็จะเป็นนะคะ ไฟตัดหมอกใส่กรอบสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมดูสวยงามนะคะ แล้วก็กระจังหน้าหน้า Rocco นะคะ ดูสวยเข้มนะคะ สภาพเดิมใหม่มากนะคะ ลูกค้าน่าใช้งานมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คุ้มเงินในกระเป๋าลูกค้านะคะ ที่จะตัดสินใจควักเงินนะคะ มาซื้อรถคันนี้แน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ สภาพเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยตำหนิ ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ สามารถเอานะคะสำเนาไปเช็คได้ที่ศูนย์โชว์รูมโตโยต้าได้เลยนะ ทั่วประเทศนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของนะคะใต้ซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมๆนะสีรอยแต้มมาร์กจาก คิว ซี โรงงานยังอยู่นะคะ ส่วนยางก็จะได้มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยางขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้อ่าต้องขออภัยค่ะ ยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ อาร์ สิบเจ็ด นะ เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ สภาพเดิมใหม่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือรถเดิมทั้งคันนะคะสภาพเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวจริงนะ รถไม่ช้ำอ่ะมาดูในส่วนของกระจกเป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ขอบกระจกจะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ส่วนกันสาดนะคะยังไม่มีติดมาให้นะคะ ขอบยางดังเดิมๆนะคะ สภาพรถใหม่สวยเจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานทนุถนอมรักษาดูแลเป็นอย่างดีเลย สัญลักษณ์ด้านข้างนะคะ ด้านล่างกระจกมองข้างก็จะเป็นไฮลักซ์นะคะ ที่จับเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวดูใหม่ สภาพรถคันนี้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ สภาพตรงปกแน่นอน ไม่มีจกตาแน่นอนนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ใครอยากมาดูรถตัวจริงมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะ มาหาจ๊ะจ๋าได้เลย หรือนะคะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนจะมาดูรถก็สามารถโทรเข้ามาได้เบอร์ที่จ๊ะจ๋านะคะ ทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปได้เลยนะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ รถคันนี้ติดคาริบอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นรถที่ติดคาริบอยมาแล้วจากเจ้าของเดิม ถ้าลูกค้าท่านไหนสะดวกบอกว่าผมไม่อยากได้ผมไม่ชอบนะ ลูกค้าก็สามารถให้เราถอดออกได้นะคะ หรือว่าจะนำไปใช้งานต่อยาวๆก็ได้เลยนะ อ่ะมาดูในส่วนใต้ซุ้มล้อนะคะสำหรับล้อหลัง ตรงคัสซีนะคะ ยังไม่มีรอยสนิม สภาพเดิม แบบนี้เลยนะ รอยแต้มมาร์กจากโรงงานจาก คิว ซี ยังอยู่ ยางก็ได้บริดจสโตนทั้งสี่ล้อนะคะ แม็กแทบจะไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรถเพิ่งจอดนะ อาจจะมีรอยฝุ่นเกาะนิดนึง แต่รับประกันได้ว่าวันที่ลูกค้ารับรถนะ ลูกค้าได้รถสภาพนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เราจะทำการทำความสะอาดเช็ดล้างขัดสีเคลือบสีให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังรถคันนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ารถคันนี้สภาพใหม่เดิมสวยจริงๆนะคะ สังเกตไฟท้าย สวยๆใสๆแบบนี้อยู่เลย ไม่มีรอยแตกลายงานแน่นอน ไม่มีรอยเหลืองนะคะ ไม่มีรอยหมองเลยนะคะสำหรับหลอดไฟไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือว่าไฟหลัง ก็มาดูในส่วนของ อ่าที่นะคะบันไดทางขึ้นนะคะ กระบะนะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยลูกค้านะ สภาพเดิมมาก นะ แล้วก็สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่ที่เดิม พร้อมไฟเบรกดวงตาที่สามนะคะ อยู่ท้ายกระบะ แล้วก็ที่จะเปิดประตูนะแอบจะเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียม จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ แล้วก็สัญลักษณ์ไฮลักซ์ตัว E แล้วก็ล่างก็เป็นรีโวนะคะ ใช้งานนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะว่าสภาพรถแทบจะเหมือนป้ายแดงเลยนะ สภาพรถคันนี้เหมือนป้ายแดงเลยนะ ไมล์วิ่งแค่แสนนิดๆนะคะ ไมล์วิ่งแสนนิดๆ แล้วก็จะได้รถนะคะ ขับสี่นะคะ เกียร์แมนนวลคันนี้ไปเลย อ่ะ เรามาดูในส่วนของ ภายในนะคะ ภายในจะเป็นนะคะ โทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตู แผงประตูนะคะ จะเป็นสีดำ กับนะคะ ตัดกับเงินเมทัลลิก ปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกระจก แล้วก็ปุ่มนะคะ ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าจะอยู่แผงประตูเลยนะคะ อันนี้คือให้ดูสภาพเดิมๆค่ะลูกค้า สภาพรถเดิมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ภายในใหม่มาก นะ มีจอเนให้ด้วยนะคะ เอามาดูของเบาะก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนของเบาะนี่เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย สภาพเบาะไม่ช้ำไม่มีรอยชำรุดค่ะ สภาพเดิม ลูกค้าที่ตัดสินใจนะคะ อยากได้รถและกำลังมองหารถสี่ประตู เอ้ย รถแคปนะคะ ขับสี่เกียร์แมนนวล ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะอ่ามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันนะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นจอเนนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะลูกค้าขนาดเจ็ดนิ้วเลย แล้วก็ด้านหน้าอาจจะมีนะคะเก็บความเย็นนะคะ อยู่แล้วนะคะ Toyota Revo ก็เก๊ะเก็บสัมภาระ ภายในใหม่มากนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแบบสามก้านนะคะ นี่คือสภาพเดิมๆอ่ามาดูในส่วนของแคปกันบ้างนะคะ แคปนะคะจะเป็นนะคะ สภาพเดิมๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เบาะที่มาจากโรงงานเลยนะ ยังไม่ชำรุดเลยบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมใช้งานทนุถนอมและดูแลรักษาบำรุงเป็นอย่างดีเลยนะ คนรักรถเขาจะรู้ดีนะคะ อ่า สภาพนะคะ เสียงปิดประตูยังแน่นๆแบบนี้เลยนะ รถไม่ผ่านการพลิกคว่ำแน่นอนสังเกตนะคะ ขอบประตูนะคะ รอยนะคะ ตรงยางขอบกระดูกงู ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะน็อตทุกตัว สภาพรถนี้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเราเน้นขายรถเกรด เอ นะ รถคัดเกรดรถเกรด เอ แน่นอน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ มาดูส่วนของเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้กันค่ะ เครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เกียร์หกสปีดค่ะลูกค้านะ สังเกตจากเครื่องยนต์นะคะ เป็นอะไหล่เดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาน ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะคะ ทุกตัวเป็นชิ้นส่วนเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคาย ไม่มีรอยขยับแน่นอน สามารถเอาสำเนาไปเช็คได้ที่ศูนย์โชว์รูมโตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะ เราการันตีจริงๆ แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ยังแห้งๆแบบนี้เลยนะ สภาพแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่ๆนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเลยของปีหกสี่นะคะ มาดูในส่วนของนะคะน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นน็อตฝากระโปรงนะ เม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่ที่เดิม เม็ดรอยซีล รอยยางซีล อันนี้คือให้ดูกันจะๆนะคะ ดูกันชัดๆไปเลย แล้วก็ฉนวนกันความร้อน อันนี้ก็จะเป็นติดมากับตัวรถเลย ไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือรีวิวตามความจริงเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหน อยากมาสัมผัสนะคะ อยากมาเห็นบริษัทเพชรยนต์ อยากมาทดลองขับ อยากมาเห็นรถตัวจริง อยากมานะคะ พูดคุยกับจ๊ะจ๋าก็อย่าลืมนะคะ ทักทายกันเข้ามา หรือว่าจะเป็นการโทรนะคะ สอบถามกันเข้ามาก่อนเลยนะคะ รายละเอียดอื่นๆนะคะ เราสามารถปรึกษากันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาถึงท้ายคลิปแล้วจ๊ะจ๋าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ดูคลิปนะคะ หรือว่าชอบรถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องของจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันจ๊ะจ๋าจะอัปเดตและอัปโหลดให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ